สวัสดีครับ ต้อนรับสู่ Deep Dive ครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกภาพใหญ่มาก ๆ ของการเปลี่ยนแปลงในระบบการเงินโลกนะครับ
สวัสดีค่ะ คือข้อมูลที่เราดูกันมารอบนี้มันชี้ไปที่ สาม เรื่องใหญ่ ๆ เลยนะคะ ที่แบบว่ามันเกี่ยวกันหมดเลย
ใช่ครับ เรื่องแรกก็คือแนวโน้มที่หลายประเทศพยายามลดการพึ่งพาดอลลาร์ หรือที่เรียกว่า de-dollarization
อืม แล้วก็เรื่องหนี้สาธารณะของสหรัฐเองที่มันก็เอ่อสูงขึ้นเรื่อยๆ จนน่ากังวลนะคะ
และสุดท้ายบทบาทของทองคำที่ดูเหมือนจะกลับมามีความสำคัญมากขึ้น ไม่ใช่แค่สินทรัพย์ปลอดภัยแบบเดิมๆแล้ว
ถูกต้องค่ะ ข้อมูลที่เรามีก็หลากหลายมาก ทั้งบทวิเคราะห์เศรษฐกิจมหภาค สถิติตัวเลขหนี้ต่างๆ แล้วก็เอ่อข้อมูลที่น่าสนใจมากๆ ว่าธนาคารกลางทั่วโลกเขากำลังทำอะไรกับทองคำกันอยู่
ครับ ภารกิจของเราใน Deep Dive ครั้งนี้ก็คือสกัดเอาประเด็นสำคัญสำคัญออกมา เพื่อให้เห็นภาพชัดๆ เลยว่าไอ้สามเรื่องนี้มันเกี่ยวกันยังไง แล้วมันกำลังจะเปลี่ยนโลกการเงินไปทางไหน
อืม
งั้นเราเริ่มตรงนี้ก่อนเลยครับ ที่หลายคนอาจจะสงสัยทำไมทำไมจู่ๆหลายประเทศถึงอยากลดการใช้ดอลลาร์ล่ะครับ ทั้งๆที่เป็นสกุลเงินหลักมานาน
คือจริง ๆ มันมีสัญญาณมาระยะหนึ่งแล้วนะคะ แต่ว่าจุดเปลี่ยนที่สำคัญมากๆ เนี่ย น่าจะเป็นเรื่องภูมิรัฐศาสตร์
หมายถึงเรื่องการคว่ำบาตร
ใช่ค่ะ การคว่ำบาตรรัสเซียแล้วก็มีการอายัดทุนสำรองที่เป็นดอลลาร์ อันนี้มันทำให้หลายประเทศเห็นภาพชัดเลยว่า เอ๊ะ การพึ่งพาดอลลาร์มากๆ มันก็เสี่ยงนะ
อ๋อ มันเหมือนเป็นดาบสองคมที่เขาเรียกว่า dollar weaponization อะไรแบบนั้นหรือเปล่าครับ
ประมาณนั้นเลยค่ะ มันเลยเกิดเป็นแรงผลักดันว่าต้องหาทางเลือกอื่นบ้างแล้วนะ
เข้าใจเลยครับ ไม่ใช่แค่เรื่องเศรษฐกิจ แต่เป็นเรื่องความมั่นคงของประเทศด้วย
ถูกต้องค่ะ แล้วก็มีปัจจัยอื่นอีกนะคะ อย่างความกังวลต่อนโยบายภายในของสหรัฐเองเนี่ยก็เป็นเรื่องใหญ่
เรือครับ กังวลเรื่องอะไรครับ
ข้อมูลที่ได้มาเนี่ยธนาคารกลางทั่วโลกเกิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะคะ กังวลเรื่องการเมืองภายในสหรัฐ ซึ่งมันก็เอ่อบั่นทอนความเชื่อมั่นในดอลลาร์ไปโดยตรง
อืม Dollarization นี่มันเกิดขึ้นจริง ๆ มีอะไรให้เห็นชัด ๆ บ้าง
ที่ชัดเจนที่สุดเลยก็คือ สัดส่วนเงินดอลลาร์ในทุนสำรองเงินตราต่างประเทศทั่วโลกค่ะ มันลดลงเรื่อยๆ
ลดลงเยอะไหมครับ
คือแม้จะยังเป็นส่วนใหญ่ที่สุดอยู่นะคะ ประมาณ ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์แต่ว่าอัตราการลดลงเนี่ยมันเร็วขึ้นมาก โดยเฉพาะหลังเหตุการณ์รัสเซียปี สองพันยี่สิบสอง
เร็วขึ้นขนาดไหนครับ
เร็วขึ้นกว่าค่าเฉลี่ย ยี่สิบ ปีก่อนหน้าถึง สิบ เท่าเลยค่ะ
โหสิบเท่า
ใช่ค่ะ แล้วธนาคารกลางส่วนใหญ่ประมาณ เจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์ก็คาดการณ์ว่าจะลดสัดส่วนดอลลาร์ลงไปอีกใน ห้า ปีข้างหน้า
แสดงว่าเงินทุนสำรองมันกำลังไหลไปที่อื่น สกุลเงินอื่น
ก็มีส่วนหนึ่งไปที่เงินหยวนของจีนค่ะ คิดเป็นประมาณ หนึ่ง ใน สี่ ของส่วนแบ่งดอลลาร์ที่ลดลงไป
อือหือ
แต่ที่น่าจับตามากๆเลย แล้วมันไปเชื่อมกับอีกประเด็นที่เราจะคุยกันก็คือการที่ธนาคารกลางทั่วโลก โดยเฉพาะในกลุ่มประเทศตลาดเกิดใหม่ อี เอ็ม ดี พากันซื้อทองคำเพิ่มแบบก้าวกระโดดเลย
ซื้อเยอะขนาดไหนครับ
คือปี สองพั ยี่สิบสอง กับ สองพันยี่สิบสาม เนี่ยซื้อสุทธิเกินปีละ หนึ่งพัน ตันทั้ง สอง ปีเลยนะคะ เทียบกับทศวรรษก่อนหน้านั้นที่ซื้อเฉลี่ยปีละประมาณ สี่ร้อยถึงห้าร้อย ตันเท่านั้นเอง
ต่างกันเยอะมากนะครับ
ใช่ค่ะ มันเป็นการส่งสัญญาณที่ชัดเจนมากว่ากำลังกระจายความเสี่ยงออกจากดอลลาร์จริง ๆ
พอพูดถึงการกระจายความเสี่ยงออกจากดอลลาร์แบบนี้ มันก็อดนึกถึงเรื่องความเชื่อมั่นไม่ได้เลยนะครับ ซึ่งก็ไปโยงกับอีกเรื่องใหญ่ที่เราเตรียมข้อมูลมา คือสถานการณ์หนี้ของสหรัฐเอง
ใช่เลยค่ะสองเรื่องนี้มันเสริมกันเลยหนี้สาธารณะของสหรัฐตอนนี้เอ่อต้องบอกว่าน่าเป็นห่วงจริง ๆ นะคะ
ตัวเลขมันเป็นยังไงบ้างครับ
คือมีการคาดการณ์กันว่าหนี้สาธารณะจะพุ่งไปถึง หนึ่งร้อยสิบแปดเปอร์เซ็นต์ของ จี ดี พี ในปี สองพันยี่สิบห้า
ร้อยสิบแปดเปอร์เซ็นต์
ใช่ค่ะ และอาจจะไปถึง หนึ่งร้อยห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ในปี สองพันห้าสิบห้า ซึ่งสูงกว่ายุคหลังสงครามโลกครั้งที่ สอง อีกนะคะ
โอ้โห แถมยังมีการขาดดุลงบประมาณแบบเรื้อรังด้วย ทำให้ภาระในการจ่ายดอกเบี้ยมันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ อาจจะสูงถึงปีละ หนึ่ง ล้านล้านดอลลาร์ภายในปี สองพันสามสิบสาม
หนึ่ง ล้านล้านดอลลาร์ เฉพาะค่าดอกเบี้ยต่อปี ตัวเลขมันมหาศาลมากนะคะ แล้วผลกระทบที่ตามมาล่ะคะ
ผลกระทบแรกเลยที่สำคัญที่สุดคือมันกัดเซาะความเชื่อมั่นในตัวเงินดอลลาร์เองโดยตรงเลยค่ะ
ครับ อันนี้คือที่เชื่อมโยงกับเรื่อง de-dollarization ที่เราคุยกันตอนแรก
ถูกต้องค่ะ นอกจากนั้นในทางเศรษฐกิจมันก็อาจจะไปเบียดบังการลงทุนของภาคเอกชน หรือที่เรียกว่า crowding out
ทำให้เศรษฐกิจโตช้าลง
ใช่ค่ะ แล้วก็ยังมีความเสี่ยงที่เอ่อที่น่ากังวลมากๆ ก็คือรัฐบาลอาจจะแก้ปัญหาด้วยการพิมพ์เงินเพิ่มขึ้นมาอีก
อ๋อ ซึ่งก็จะทำให้ค่าเงินดอลลาร์อ่อนลงไปอีก
ใช่ค่ะ ซึ่งจริงๆ ตั้งแต่ช่วงพิมพ์เงินตอนโควิด ดอลลาร์ก็เสียมูลค่าไปแล้วกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะคะ
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ค่ะ แล้วความน่าเชื่อถือทางการคลังที่ลดลง มันก็สะท้อนผ่านการที่สถาบันจัดอันดับความน่าเชื่อถือใหญ่ ๆ เขาปรับลดเครดิตเรตติ้งของสหรัฐลงมาด้วย
ทั้งหมดนี้มันยิ่งทำให้เข้าใจเลยนะครับว่าทำไมทองคำถึงกลับมามีบทบาทสำคัญขึ้นมาอีกครั้ง
อืม
การที่ธนาคารกลางแห่ซื้อทองคำเป็นประวัติการณ์แบบที่เราคุยกันเมื่อกี้ มันบอกอะไรเราได้อีกบ้างครับ เกี่ยวกับบทบาทของทองคำตอนนี้
มันเป็นการตอกย้ำเลยค่ะว่า ทองคำไม่ใช่แค่เครื่องประดับ หรือสินทรัพย์เก็งกำไรแล้ว แต่มันคือสินทรัพย์เชิงกลยุทธ์จริง
เหตุผลหลักๆที่เขาซื้อคืออะไรนะครับ
ๆ ก็ชัดเจนเลยค่ะ คือการกระจายความเสี่ยงออกจากดอลลาร์ ป้องกันความเสี่ยงทางภูมิรัฐศาสตร์ แล้วก็ป้องกันเงินเฟ้อ ซึ่งธนาคารกลางเกือบทั้งหมดคือ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์เลยนะคะ คาดว่าจะยังเพิ่มสัดส่วนทองคำในทุนสำรองต่อไปอีก
แล้วถ้ามองในมุมของผลตอบแทนล่ะครับ ทองคำมันสู้สินทรัพย์เสี่ยงอย่างหุ้นได้ไหม หลายคนอาจจะคิดว่าทองคำมันน่าเบื่อไม่หวือหวา
ข้อมูลตรงนี้น่าสนใจมาก ๆ ค่ะ คือถ้าดูย้อนหลังไป ยี่สิบ ปีนะคะ ผลตอบแทนทบต้นเฉลี่ยต่อปีหรือ ซี เอ จี อาร์ ของทองคำเนี่ยอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดสี่เปอร์เซ็นต์
สิบเอ็ดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ต่อปี
ใช่ค่ะ ซึ่งจริง ๆ แล้วมันดีกว่าดัชนี เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ของสหรัฐที่ทำได้ สิบจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ด้วยซ้ำนะคะ ในช่วงเวลาเดียวกัน
ไอ้จริงเหรอครับ ดีกว่า เอส แอนด์ พี ห้าร้อยอีกเหรอ
ใช่ค่ะ และที่เด่นมาก ๆ เลยคือในช่วงที่ตลาดหุ้นแย่หรือเศรษฐกิจถดถอยอย่างปีที่ดัชนี เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ติดลบเนี่ย ใน เก้า ปีที่ติดลบ ทองคำให้ผลตอบแทนชนะตลาดถึง แปด ปีเลยนะคะ
โอ้โห ชัดเจนมาก แสดงว่ามันเป็นสินทรัพย์ที่ช่วยลดความเสี่ยงได้ดีจริง ๆ ในช่วงขาลง
ถูกต้องค่ะ มันแสดงให้เห็นว่าบทบาทของทองคำมันกำลังเปลี่ยนไป จากเดิมที่คนมองเป็นว่าแค่สินทรัพย์ปลอดภัยหรือ safe haven ตอนนี้มันถูกมองเป็นเครื่องป้องกันความเสี่ยงเชิงระบบหรือ systemic hedge มากขึ้น
หมายถึงว่ามันป้องกันความเสี่ยงของทั้งระบบเลย
ประมาณนั้นค่ะ คือเป็นเหมือนกันชนเวลาที่ระบบการเงินทั้งระบบมันสั่นคลอนจากปัญหาใหญ่ ๆ เช่นหนี้ที่ไม่ยั่งยืน หรือความเสี่ยงที่เงินกระดาษหรือเงิน fiat มันจะเสื่อมค่าลงไป การพึ่งพาดอลลาร์ แล้วทั้งสองปัจจัยนี้มันก็ไปผลักดันให้ทองคำกลับมามีความสำคัญมากขึ้น เป็นวงจรแบบนี้เลยค่ะ
ครับ ซึ่งนัยยะสำคัญสำหรับพวกเราหรือนักลงทุน ก็คือโลกการเงินข้างหน้าอาจจะผันผวนมากขึ้นหรือเปล่าครับ
มีแนวโน้มค่ะ แล้วก็การจัดการทุนสำรองของประเทศต่างๆ ทั่วโลกมันกำลังเปลี่ยนโครงสร้างไป แล้วมันกำลังท้าทายความคิดเดิมๆ ที่ว่าแบบว่า ไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากสินทรัพย์ของสหรัฐ หรือ ที เอ็น เอ there is no alternative อย่างจริงจังเลย
มันเป็นประเด็นที่ต้องจับตามองอย่างใกล้ชิดจริง ๆ ครับ และนี่ก็คือคำถามชวนคิดทิ้งท้ายสำหรับ Deep Dive ของเราในวันนี้ครับ เมื่อดอลลาร์อาจจะไม่ได้มีบทบาทนำเหมือนเดิมอีกต่อไป หนี้ก็ยังคงเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ และทองคำก็ดูเหมือนจะกลับมามีบทบาทสำคัญมากขึ้น
อือหือ
ลองจินตนาการดูนะครับว่า โลกการเงินในอนาคตที่อาจจะมีหลายขั้วอำนาจมากขึ้น และอาจจะมีการกลับไปอ้างอิงกับทองคำไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง มันจะเปลี่ยนโฉมหน้าการค้า การลงทุน และวิธีที่เราจะรักษามูลค่าความมั่งคั่งในระยะยาวกันไปได้อย่างไรบ้างครับ